สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องกินเที่ยวสบายสบายสไตล์เมียฝรั่งกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ พอทีนะลุงพลเมียฝรั่งขยาย story number two เบอร์สองค่ะพี่น้องค่ะ สรุปข่าวดังค่ะพี่น้องเอาสั้นๆ ง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากคลิปก่อนที่มาดามหน่อยได้เล่าถึงกรณีที่ ลุงพลกรณีที่บ้านกกอกสตอรี่เนาะพี่น้องเนาะสรุปคร่าวๆสรุปสั้นๆ สรุปแบบเข้าใจง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะอ่าสามสี่หัวข้อที่อยากจะมาบอกสู่พี่น้องฟังค่ะมื้อนี้กับการปักธูปกลับหัวคำสาบานต่างๆ แล้วก็ขอขมาแล้วค่ะพี่น้องขาแล้วก็ชาวบ้านลุกฮือทำผิดประเพณีความเชื่อของชาวบ้าน แล้วก็ขอให้นักข่าวออกนอกพื้นที่อึดอัดไม่อิสระ นี่คือหัวข้อที่อยากจะมาเว้าสู่พี่น้องฟังกับพี่น้องค่ะจากเมียฝรั่ง เอาเป็นว่าเมียฝรั่งอยากขยายกันแล้วกันกับพี่น้องเนาะจากเหตุการณ์ที่ แปดสิบ วันผ่านมากรณีน้องชมพู่ ซึ่งวันนี้มาดามหน่อยที่ยกตัวอย่างนี่ที่ยกมาเล่านี่ก็คือกรณีของลุงพลค่ะพี่น้องคะเป็นสตอรี่ของลุงพลกันแล้วกันของบ้านกกอกนะพี่น้องเนาะเอาจังซี่ <coughs> กรณีคลิปก่อนได้คุยเรื่องการปักธูปกลับหัวกับหางนี่แหละค่ะพี่น้องคะมันก็เป็นความเชื่อ ไม่มีใครพิสูจน์ได้ ไม่มีใครบอกว่าอันไหนผิดอันไหนถูก มาดามหน่อยเองก็ไม่รู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกหรอกค่ะแต่ดูตามข่าวฟังตามข่าวและความที่จะน่าจะเป็นไปได้นะพี่น้องเนาะการที่การปักธูปการทำอะไรคำสาบานที่ ครอบครัวของเพิ่นสาบานเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าใครเป็นผู้บริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ตามความเชื่อ แต่เพิ่นก็เฮ็ดแล้วแต่กลับกลับมามีประเด็นที่ อาจจะสร้างความไม่พอใจให้บางกลุ่มบางคน กรณีลุงพลสาบานแล้วเอาธูปปักกลับหัว เพิ่นก็มีการขอขมาเพราะว่ามีคนหลายคนสงสัยสงสัยกรณีที่ทำไมถึงทำแบบนั้นคำอธิบายคำสาบานเรียบร้อยแล้วเอาธูปไปปักที่ไม่เหมือนคนอื่น ไม่ทำตามคนอื่นประมาณน่ะเพิ่นก็มีการข้อที่สองก็คือขอขมาแล้วค่ะพี่น้องจากเมื่อวานนี่เพิ่นมีการขอขมาก็ถือว่าเป็นไปเป็นเป็นสิ่งที่ถูกต้องล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าสิ่งที่ทำก็อาจจะโอเคทำด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการ ความที่ไม่รู้จริงไม่รู้แน่ไม่รู้ชัด หรือไปฟังคนอื่นมาอันนั้นก็บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชาวบ้านไม่พอใจมันเป็นการ ที่เขาเรียกว่าเป็นการลบหลู่ เป็นการลบหลู่ของชาวบ้านของความเชื่อแต่โบราณมาไปทำแบบนั้นมันก็เหมือนกับว่า ประชาชน คนที่เขาให้ บ่ว่าไผล่ะค่ะพี่น้องทุกที่ทุกทางทุกสถานที่ล่ะค่ะถ้ามีความเชื่อเรื่องพวกนี้มันก็ต้องทำปกตินั่นแหละค่ะมีการคำสาบานมีการขอมีการ สัญญามีการนู่นกันนี่เสร็จแล้วมันก็ต้องมีการปักธูปปกติเลยล่ะค่ะมันก็ไปพิสดารที่ไปฟังใครบางคนมาแล้วมาทำให้เกิดประเด็นมันก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาชาวบ้านก็ไม่พอใจเป็นสิ่งที่ผิดประเพณีเป็นสิ่งที่ผิดความเชื่อมาตั้งแต่โบรมโบราณเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นก็โอเคลุงพลเพิ่นกะหลังจากที่ประชาชนลุกฮือเพิ่นกับไปการขอขมาแล้วก็ถือว่าจบไปเนาะค่ะประเด็นนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะทำไมมาดามหน่อยถึงขึ้นหัวข้อว่าพอทีนะลุงพลก็อันนี้แหละค่ะก็คือสิ่งที่ประเพณีเพิ่นพาเฮ็ดประเพณีเพิ่นพาทำประเพณีเพิ่นอ่าเป็นมาความเชื่อถือด้านนี้มันไม่มีใครลบหลู่แต่เขาทำตามซะมันก็โอเคทำตามปกตินี่แหละค่ะพี่น้องบ่ต้องไปพิสดารนู่นนี่บ่ต้องไปเฮ็ดแบบอ่าผิดแผกแตกต่างจากสิ่งที่เพิ่นเชื่อถือมาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องก็คือหยุดพอแบบนี้นะคะกับลุงพลไม่ว่าจะใครก็ตามที่แนะนำอะไรยังไงก็บ่ต้องให้มีปัญหาอีกบ่ต้องให้เกิดปัญหาอีกเนาะกับพี่น้องเนาะทีนี้ข้อที่สามหลังจากที่ข้อที่หนึ่งปักธูปกลับหัวก็โอเคมีมีพี่น้องลุกฮือขึ้นมาขอขมาเรียบร้อยทีนี้ชาวบ้านลุกฮือมาดามหน่อยที่ยกประเด็นตรงนี้มาว่าชาวบ้านลุกฮือมันก็เป็นสิ่งที่ความเชื่อของแต่ละคนอีกนั่นแหละค่ะพี่น้องคะชาวบ้านก็ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็มีบางส่วนบางรุ่นบางนี่แต่ถ้าทำตามแล้วหลังจากที่ลุกฮือลุงพลก็ขึ้นไปนุ่งขาวห่มขาวขึ้นไปขอขมาตามที่เขาต้องการแล้วก็ถือว่าจบไปก็ถือว่าแฟร์ๆถือว่านายแน่มากอันนี้ก็ต้องยอมรับยอมรับลุงพลค่ะพี่น้องค่ะและการทำผิดประเพณีของชาวบ้านความเชื่อของชาวบ้านการที่ผิดเพี้ยนไปมันก็ทำให้เขาไม่พอใจอันนี้ก็ถูกต้องค่ะพี่น้องค่ะทำให้เขา ลุกฮือขึ้นมาแล้วก็มีปัญหากันโอเคอันนั้นก็ตามข่าวก็เป็นการขอขมาเรียบร้อยก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะทีนี้ ทีนี้ข้อต่อมาข้อสุดท้ายเท่าที่ฟังข่าวหลายสำนักหลายข่าวเนี่ยก็จะเป็นประมาณแม้กระทั่งแม่ของชมพู่เองก็จะเป็นประมาณว่าอ่าเมื่อคราวที่แล้วที่ท่านศิระไปนั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ไปออกสื่อว่าประมาณว่าขอให้นักข่าวกรณีเกี่ยวกับนักข่าวนี่แหละค่ะพี่น้องกรณีเกี่ยวกับนักข่าวกรณีที่บอกว่านักข่าวไปอยู่ไปกินไปนอนไปนู่นไปนี่ทั้งวี่ทั้งวันเป็นการที่สูญเสียอิสระอันนี้ไม่เห็นด้วยค่ะพี่น้องค่ะมีชาวบ้านบางคนก็จะบอกว่าขอให้นักข่าวออกนอกพื้นที่โอเคมาทำข่าวเช้าเย็นแล้วก็กลับไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้บ่เห็นด้วยค่ะพี่น้องกรณีที่มาดามหน่อยเสพข่าวฟังข่าวอยู่เมืองนอกเนี่ยตามความเป็นจริงล่ะคิดเห็นคิดเห็นตามสภาพเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะไม่ว่าใครก็ตามที่ ชาวโลกเขามองอยู่ว่าโอเคอาจจะเป็นคนผิดคนอันนี้ไม่มีใครมายืนยันเพราะยังไงมันต้องรอผลพิสูจน์ออกมาจากทางตำรวจทางโรงพยาบาลจริงๆที่หมอออกมาโอเคอันนั้นเรายังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกอันนี้เราไม่ไม่มาชี้มาแนะว่าใครผิดใครถูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่กรณีที่บอกว่ามีแม่น้องชมพู่ก่อนหน้านั้นก็ออกมาบอกว่านักข่าวหรือไม่กระทั่งชาวบ้านบางคนก็บอกว่านักข่าวเข้าไปอยู่ตรงนั้นเป็นการที่ ริดรอนสิทธิเป็นการที่ไม่อิสระเป็นการที่กดดันเป็นการที่เหมือนกับว่าไม่มีอิสระอะไรอันนี้มาดามหน่อยเห็นบ่เห็นนำค่ะพี่น้องคำนี้ ถึงบ่เป็นนักข่าวคันเป็นสมมติว่าบ้านมาดามหน่อยเกิดเหตุแบบนี้มีนักข่าวเข้าไปเพราะว่ามันเป็น เอาง่ายๆขนาดเด็กที่โดนอุ้มหรือโดนทำนี่น้องชมพู่นี่แหละค่ะมันก็ยังไม่มีใครออกมาชี้แจงมาเห็นมาชัดไม่มีคนไหนพิสูจน์ออกมาได้ว่าเกิดจากอะไร เพราะว่าหนึ่งละโอเคถ้ามีรูปภาพมีกล้องวงจรปิดมีนู่นมีนี่ก็ยังจะพอเห็นคร่าวๆบ้างว่าโอเคเป็นชายเป็นหญิงเป็นรูปร่างลักษณะแบบไหนอันนี้มันก็ยังพอทนอยู่กับพี่น้องค่ะแต่นี่มันยังไม่มีใครจับใครไม่ได้ยังไม่มีข้อมูลที่ชี้ชัดว่าต้องนำไปจับใครต้องทำอะไรใครกรณีมันเกิดขึ้นแล้วนี่เนาะพี่น้องเนาะมีคนที่เข้าไปมาดามหน่อยคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดทำไมถึงไปมองว่าเขาเข้าไปแล้วไปอยู่ไปกินไปนอนเหมือนกับว่าไปเบียดไปเบียนไปขาดอิสระไปนู่นไปนี่เป็นสิ่งที่ดีค่ะพี่น้องคะถ้าเป็นกรณีครอบครัวมาดามหน่อยยิ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้มีคนสงสัยแบบนี้จะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาหรือใครผิดใครถูกดีมีคนเข้าไปจ้องไปมองไปสอดไปแนมไปช่วยมันเป็นสิ่งที่ดีค่ะอันนี้มาดามหน่อยแอนตี้ที่สุดไม่เห็นด้วยเลยกับกรณีชาวบ้านบางคนหรือแม้กระทั่งแม่ชมพู่เองไปฟ้องท่านศิระที่ออกไปเมื่ออาทิตย์ก่อนว่านักข่าวออกไปนอกพื้นที่ถึงเขาจะ ไปเข้าฝ่ายใดฝ่ายใดอะไรก็ตามเราก็ต้องยอมรับข้อหนึ่งว่าการที่เขาไปเป็นคนหูเป็นหูเป็นตาเป็นสดเป็นสอดเป็นส่องให้น่ะมันเป็นสิ่งที่ดีค่ะพี่น้องคะเราไม่ต้องไปเสียเงินไปจ้างเขาว่าเออมาช่วยฉันหน่อยมาสอดมาส่องว่านู่นนี่จะไปกลัวอะไรจะไปกลัวอะไรนักข่าวอันนี้มาดามหน่อยเห็นหลายสำนักข่าวที่เล่าว่ามีคนเล่าว่าชาวบ้านบอกว่าหรือแม่แม่น้องชมพู่เองบอกว่าอยากให้นักข่าวออกนอกพื้นที่ไม่ต้องไปกินไปนอนขนาดนั้นอันนี้ผิดอันนี้มาดามหน่อยโบเห็นนำกับคนที่พูดคำนี้บอกคำนี้ค่ะพี่น้องเพราะว่า อย่างที่มาดามหน่อยบอกการที่เกิดเหตุมีคนจับจ้องอยู่ขนาดนี้พิษภัยหรือคนใส่ร้ายป้ายสีกันนู่นนี่คนที่แกล้งกันนู่นนี่คนที่จะพยายามที่ทำให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสูญเสียเสียหายแบบนี้นะมันมีคนที่จับจ้องดูแลมีคนที่สอดส่องมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วค่ะทำไมถึงไปยกตรงนั้นทำไมไปให้ความสำคัญตรงนั้นอันนี้บอกง่ายๆก็คือเมียฝรั่งมาดามหน่อยนี่คันแข้วนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ เป็นหยังจังไปบอกเขาว่า มันต้องต้องมีข้อมูลอื่นมันไม่จำเป็นต้องไปนั่งบอกว่าเออนักข่าวต้องออกไปนู่นนี่ไม่ค่ะพี่น้องคะยิ่งหมู่บ้านเราเป็นเกิดเรื่องแบบนี้ มันไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจของชาวโลกชาวโลกชาวชาวโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะมันก็จำเป็นต้องมีคนเสนอข่าวนู่นนี่มันก็เป็นบางคนก็บอกว่าขายข่าวนู่นนี่ไม่ ทำไมถึงไปมองลบอย่างนั้นอันอันนี้มาดามหน่อยขอขยายยาวนิดนึงเพราะว่าพอได้ดูได้เห็นแล้วก็บ่พอใจก็บ่มักนำบ่เห็นด้วยค่ะพี่น้องมีนักข่าวไปดูมีนู่นมีนี่มีใครไม่ว่าสำนักงานไหนล่ะค่ะที่เขาไปจอบไปจ้องไปนู่นไปนี่ไปนี่เพราะว่ามันเป็นข่าวดังของโซเชียลที่อยากรู้อยากเห็นอยากกระจ่างแล้วก็อยากจะเห็นว่าความเป็นไปขนาดไหนแล้วคนที่ถกเถียงกันไปคนที่ออกข่าวนู่นนี่คนที่เขาเสนอข่าวนู่นนี่มันก็เป็นผลดีกับทางตำรวจทางคนที่จะพิสูจน์หลักฐานว่าใครคือใครใครต้องเป็นแบบไหนจะมีข้อมูลเพิ่มเติมจาก ที่เกิดเหตุเป็นแบบไหนแล้วเขาจะได้ข้อมูลตรงนั้นมา ประกอบกันมันก็เป็นไปได้อันนี้ทำไมถึงบอกว่าเออออกนักข่าวออกไปนักข่าวไม่ควรที่จะอยู่นู่นนี่เป็นการสูญสิ้นอิสระเป็นการบีบบังคับมันทำให้บ้านกกอกเป็นสตอรี่ที่ดีเป็นผู้คนสนใจในทางที่ดีโอเคเรื่องร้ายก็จริงแต่ในเมื่อเรื่องร้ายมันเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครต้องการให้เกิดขึ้นแต่พอมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นเหมือนกับว่าโอเคมีนักข่าวเข้าไปมีคนเข้าไปมีคนสนใจติดตามข่าวนู่นนี่มันก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำที่จะทำให้โอเคสตอรี่ของบ้านกกอกโอเคดีขึ้นการค้าการขายการนู่นการนี่ก็ถือว่าดีขึ้นทำไมถึงไปพยายามเอ่ยว่าไม่ควรที่ให้นักข่าวเข้าไปนู่นนี่หรือไม่นักข่าวกวนเกินไปนักข่าวกวนไม่กวนถ้าคนทำดีคนไม่ผิดคนไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาอันนี้ ก็ตอบไปแฟร์ๆก็บอกไปแฟร์ๆก็บอกเห็นอะไรก็บอกไม่ต้องไปเข้าข้างฝ่ายใดเพราะเราก็ไม่ใช่คนตาทิพย์ที่จะไปนั่งเห็นว่าเออมึงทำนะคนนั้นคนนี้มันก็ไม่ใช่ค่ะพี่น้องค่ะอันอันนี้ค่ะมาดามหน่อยขอขยายค่ะพี่น้องมามาบอกสู่พี่น้องฟังเพราะว่าเพราะว่าอย่างเพราะว่าเห็นข่าวตามข่าวร่วมจะสามเดือนแล้วก็ยังไม่ได้มีผลอะไรว่าใครเป็นอะไรก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าการหลักฐานที่มันไม่มีก็ยังไม่ต้อง ด่วนที่จะสรุปคดีแต่เราผู้ติดตามข่าวผู้เสพข่าวก็ติดตามไปเรื่อยๆว่า ผลจะออกมาอะไรยังไงเรายังไม่มีใครผิดใครถูกยังไม่นี่ไม่ได้เข้าข้างใครไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกแต่การฟังข่าวการเสพข่าวยิ่งโดยเฉพาะทางเมืองนอกนี่ก็เสพข่าว โดยโดยเฉพาะประเทศสวีเดนเนี่ยเวลาตามหลังไทยอยู่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเกิดขึ้นแล้วแต่มันก็ต้องรอสมมติว่าเกิดขึ้นที่เมืองไทยมันก็ต้องรออีก ห้าหก ชั่วโมงมันถึงจะเป็นเวลาของประเทศสวีเดนกลางคืนเป็นเช้าเช้าเป็นกลางคืนแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้มาดามหน่อยในฐานะที่ผู้เสพข่าวเมียฝรั่งอยู่เมืองนอกกับมาขยายมาบอกสู่พี่น้องฟังค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็ในบางอย่างก็เห็นด้วยบางอย่างก็ไม่เห็นด้วยแต่อยากฝากไปบอกถึงลุงพลว่ากรณีไหนก็ตามในเมื่อคุณเป็นคนที่ ชาวโลก โซเชียลชาวโลกทุกคนให้ความสนใจอาจจะ ฝ่ายหนึ่งอาจจะเพ่งเล็งคุณอยู่ฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นกำลังใจให้คุณอยู่คุณก็พยายามที่จะ save ตัวเอง save ตัวเองหนึ่งก็อาจจะไม่เอะอะโวยวายไม่แสดงอาการอะไรยังไงไม่ไม่ต้องแสดงอะไรไม่ต้องไปโกรธโมโหทำตาม ประเพณีของชาวบ้านของผู้เฒ่าผู้แก่ของประเพณีดั้งเดิมที่เขาทำมาเขาให้ทำอะไรไม่ต้องไปนั่งฟังใครว่าคนนั้นผู้วิเศษคนนี้ผู้วิเศษไม่มีใครวิเศษไม่มีใครตาทิพย์ไม่มีใครช่วยคุณได้ในทางในยามคับขันในยามที่จะบอกว่าไอ้คุณผิดหรือคุณถูกไม่มีใครช่วยคุณได้หรอกค่ะกองพิสูจน์หลักฐานตำรวจหรือโรงพยาบาลพิสูจน์เท่านั้นเองที่จะชี้ให้เห็นว่าใครเป็นคนผิดคนถูกไม่ต้องไปนั่งฟังใครเทวดาหน้าไหนก็ช่วยคุณไม่ได้ในกรณีถ้าเขาชี้ว่าคุณผิดหรือคุณถูกอะไรก็ตามคุณต้องทำตามระบบขนบประเพณีของชาวบ้านของที่เป็นมาแต่ดั้งเดิมไม่ต้องไปแหวกแนวไม่ต้องไปแหกโค้งไม่ต้องไปหักศอกเนาะเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือฝากบอกลุงพลไม่ได้บอกว่าคุณจะผิดหรือคุณจะถูกเพราะว่ายังไม่มีใครพิสูจน์ออกมาได้ว่าใครผิดใครถูกแต่ขณะเดียวกันคุณเป็นคนที่ เบอร์หนึ่งในการที่เขาจ้องเขามองอยู่คุณต้อง save ตัวเอง save ตัวเองนี่ก็หมายถึงว่าอย่าไปทำอะไรที่มันผิดแผกแบก ผิดแผกแหวกแนวพิสดารเกินความเป็นจริงเกินประเพณีชาวบ้านเขาอันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกแต่คุณก็เราก็นับถือมาดามหน่อยก็นับถือนายแน่มากพอชาวบ้านลุกฮือแล้วคุณก็โอเคทำตามชาวบ้านบอกมาแล้วคุณก็บางช่องก็ถ่ายให้คุณพูดออกมาว่าถ้าชาวบ้านต้องการอะไรก็ให้บอกมาเขียนมาแล้วจะทำตามอันนี้คือถือว่านับถือน้ำใจนายแน่มากทำตามแบบนั้นถูกต้องแล้วคุณไม่ต้องไป worry คุณไม่ต้องไปฟังใครว่าควรทำอันนั้นถูกควรทำอันนี้ผิดไม่มีใครเป็นผู้วิเศษในกระบวนการนี้ยกนอกนอกจากฟังคำตัดสินฟังคำที่เขาพิสูจน์หลักฐานออกมาเท่านั้นรอฟังเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะโอเคอันนี้ก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายเพราะว่ายังไม่มีอะไรที่มาพิสูจน์ให้เห็นว่าฝ่ายใดผิดฝ่ายใดถูกขณะเดียวกันทุกคนต้อง save ตัวเอง save ตัวเองนี่คืออย่าไปก่อเรื่องอย่าไปสร้างเรื่องอย่าไปทำให้มันผิดแผกแหวกแนวประมาณนั้นเอาค่ะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ให้กำลังใจทุกคนโอเคขั้นตอนต่อไป story number three number เอ่อ story เบอร์หนึ่งเบอร์สองมาแล้วเบอร์สามเบอร์สี่ตามมาเรื่อยๆในฐานะผู้เสพข่าวที่อยู่เมืองนอกอย่างมาดามหน่อยโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ